สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาแนะนำลิปบาล์มที่มีสีที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆตัวหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาปลายปีแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาที่ที่จะไปเที่ยว plan ทริปกันนะครับซึ่งตอนนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแล้วพออากาศมันมีการเปลี่ยนแปลงโอเคถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เย็นมากหรือบางคนเนี่ยทำงานอยู่ในห้องแอร์ต้องไปอยู่ในที่ที่อากาศที่มีความเย็นขึ้นอย่างนี้เนี่ยปัญหาที่จะต้องตามมาแน่นอนว่ามันก็คือเรื่องของปากแห้งนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหานี้มาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลิปมันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ตอนที่ไปเที่ยวได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงลิปมันตัวหนึ่งนะครับบ่อยๆนั่นก็คือ Sixtory Lip Rescue นะครับหลังจากรีวิวนั้นเนี่ยผมก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ชอบมากๆเลยจนผมไปซื้อมาแท่งที่2แล้วซึ่งอะไรที่ผมซื้อซ้ำเนี่ยคือ confirm เลยนะครับว่าดีเพราะว่าใครที่ตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมอะ ซื้อของเยอะมากมีของเยอะอะ อะไรที่ผมซื้อซ้ำเนี่ยแปลว่าผ่านนะครับ confirm เลยว่าดีจริงๆนะครับพอดี Sixtory เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะครับนั่นก็คือ Sixtory Lip Rescue Tinted Lip Balm นะครับพอผมรู้เนี่ยคือโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าตัว Original ที่ไม่มีสีเนี่ยผมก็ชอบมากๆแล้วพอมีสิ่งใหม่ออกมาที่แบบว่ามีสีด้วยเนี่ยมันคือรู้สึกแบบได้ buff นะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า tinted lip balm คืออะไรนะครับ tinted lip balm ก็คือลิปมันนะครับที่มีสีบางคนเนี่ยมีปัญหาปากแห้งใช่ไหมครับแต่ว่าอยากจะทาอะไรไปแล้วมีสีขึ้นมานิดนึงโดยที่ไม่อยากจะให้สีชัดเกินไปเหมือนทา lipstick นะครับตัว tinted lip balm เนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นพร้อมทั้งมีสีจืดๆออกมาแบบใสๆดูเป็นธรรมชาติอยู่นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับว่า two in one ไปเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะตอบโจทย์คนที่อยากจะให้หน้าดูมีสีสันขึ้นมาโดยที่ไม่อยากจะแบบ put on makeup โดย Sixtory Lip Rescue Tinted Lip Balm มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับสีแรกก็คือ Rose Riviera นะครับเป็นสีนูดชมพูนะครับสีที่2นะครับก็คือ Berry Bay นะครับสีจะเป็นออกสีแดงเบอร์รี่อย่างนี้นะฮะส่วนสีที่3นะครับ Peach Pierre นะครับเป็นสีออกส้ม peach นะครับแบบนี้นะครับ สีสุดท้ายนะครับก็คือ Coco Canyon นะครับเป็นสีนูดน้ำตาลคือสีนี้เนี่ย ดีมากเลยนะจะบอกว่าสีของเขาเนี่ยมันที่แท่งเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับสีเข้มใช่ไหมครับแต่เวลาทาลงบนปากแล้วเนี่ยสีไม่ได้เข้มเหมือนที่แท่งแบบนี้นะครับจะดูอ่อนๆเป็นธรรมชาติมากเลย จะบอกว่าทั้ง4สีเนี่ยสวยทุกสีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทาให้ดูนะฮะสีแรกนะครับ Rose Riviera นะครับเป็นสีนูดชมพูนี่นะครับ สีนี้เป็นสีนูดชมพูที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ชมพูแป่นมากนะครับทาออกไปแล้วก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ต่อมาคือสีที่2นะครับ Berry Bay นะครับเป็นสีออกแดงเบอร์รี่นะคะที่แท่งเนี่ยสีจะเข้มมากเลยเหมือนกับเป็นลิปสติกสีออกแดงเบอร์รี่นะแต่ทาให้ดูนะเป็นยังไงนะ สีของเขาเนี่ยจะมีความใสไม่ได้เป็นสีออกทึบๆเหมือน lipstick นะครับ และความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือชุ่มชื้นดีมากนะครับ ความชุ่มชื้นเหมือนตัว Lip Rescue ที่แบบ original ที่ผมใช้เลยนะฮะ ส่วนสีที่ 3 ก็คือ Peach Pear นะครับ เป็นสีออกส้ม Peach นะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ชายนะครับ ทาออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีสุดท้ายนะครับก็คือ Coco Canyon นะครับ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เหมาะกับผู้ชายนะครับ เป็นสีน้ำตาลนูด Coco Canyon ทาออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ พอเราทา Sixtory Lip Rescue Tinted Lip Balm ไปแล้วเนี่ย ปากของเราเนี่ยก็จะดูสุขภาพดีขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่ามีความชุ่มชื้น แล้วสีที่ได้มาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบสีไหน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบทุกสีเลยนะ ทั้ง 4 สีเนี่ยสวยทุกสี ผมใช้แล้วรอดทุกสีนะครับ สีที่จะเหมาะกับผู้ชายเนี่ย ถ้าแบบ safe safe เลยก็จะเป็นตัว Peach Pear นะครับ กับตัว Coco Canyon นะครับ เป็น 2 สีที่แนะนำว่าผู้ชายเนี่ยใช้แล้วก็ รอดแน่นอนนะครับพอเราทาตัว Lip Rescue Tinted Lip Balm ไปแล้วนะครับ ปากของเราเนี่ยก็จะชุ่มชื้นมากเลย โดยที่ไม่ได้เหนียวหนึบปาก แล้วก็ไม่ได้มันเยิ้มเหมือนไปกินข้าวมันไก่มานะครับ เพราะว่าในตัวลิปเนี่ยมี olive oil แล้วก็มีตัววิตามิน E นะครับ ที่จะทำให้ปากของเราเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นมาทันทีตอนที่เราทาไปเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าเขาไม่มีรสชาตินะครับ ผมจะค่อนข้างซีเรียสกับกลิ่น แล้วก็รสชาติของตัวที่มาทาบนปาก แล้วบางทีผมชอบเผลอในการเลียริมฝีปากนิดนึงเวลาพูดนะครับ โดยเฉพาะในบางกรณีผมก็ไม่ได้อยากให้ปากผมมีรสชาตินะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ get นะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆ เลยที่ผมรู้สึกชอบตัว Lip Rescue มากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีกลิ่นออกวานิลาอ่อนๆนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีรสชาติอะซึ่งอันนี้เนี่ยผมให้คะแนนเต็ม 10 บวกเพิ่มด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะครับ แถม packaging ของเขาเนี่ยดูดีดูหรูหรามากเลยนะครับ แท่งนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 500 บาท แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ นั่นคือ 390 บาท คือแบบต้องซื้อแล้วไหมในช่วงแบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ คุ้มมาก และผมคิดว่าถ้าผมใช้หมด ผมต้องซื้ออีกแน่นอน ผม confirm เลยผมจะซื้อผมชอบมากกับ formula นี้นะครับ แล้วก็เวลาหยิบขึ้นมาทาระหว่างวันเนี่ยมันไม่รู้สึกเคอะเขินด้วยนะครับ มันแบบมีความเท่ๆขรึมๆนะฮะ ไม่ได้มีความเจ้าหญิงจ๋าหรือว่าผู้หญิงเกินไปด้วยนะครับ ผมว่าตัว original เนี่ยมันก็ดีมากแล้วนะ แต่พอมีสีเพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยมันรู้สึกแบบ นะครับผมแนะนำเลยใครที่สนใจแล้วก็กำลังมองหาอะไรที่ทำให้ปากชุ่มชื้นโดยทำให้ปากเนี่ยมีสีที่ดูสดชื่นสดใสขึ้นมาด้วยเนี่ยแนะนำเลยนะครับ Sixtory Lip Rescue Tinted Lip Balm เป็นตัวที่น่าสนใจเลย ส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ Official Website ของ Sixtory นะครับนั่นก็คือ www.sixtory.co.th นะครับหรือว่าทางช่องทางอื่นๆนะครับใน Shopee ใน Lazada ก็สามารถซื้อได้นะครับหรือใครที่อยากจะไปลองไปซื้อที่หน้าร้านเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน KIS Beauty Shop ที่ Central World นะครับแล้วก็จะมีที่ Eve and Boy แล้วก็ที่ Multy Beauty Makeup More อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสะดวกไปที่ไหนเนี่ยก็ลองเลือกสรรดูนะครับ จะบอกว่าเป็นลิปที่ดีจริงๆเลย แล้วก็แนะนำมากๆนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงอีกแล้วคือชอบจริงๆ เป็นไอเทมที่ผมมีติดกระเป๋าเอาไว้ตลอดเวลาเลยนะฮะ แล้วอะไรที่ผมแบบ confirm ขนาดนี้แล้วเนี่ย คือมั่นใจเลยนะว่ามันดีจริงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ หรือจะไปตามผมที่ Instagram Hi Uncle Bank หรือที่เพจ Uncle Bank ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะที่ Instagram เนี่ย ผมจะ active ทางนั้นๆนะครับ เพื่อนๆมา say hello มาทักทายหรือมาถามคำถามอะไรกันก็ได้นะครับ หรือใครมีข้อเสนอแนะอยากจะคอมเมนต์อะไรใต้คลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย